G-View Advice ASRock King ไอ ที Network Totolink
สวัสดีครับ อยู่กับตั้มที่ OverclockZoneTV นะครับ วันนี้ครับผมมี product จากทาง SanDisk มานะครับ ชื่อ product ของตัวนี้ชื่อว่า iXpand Flash Drive นะครับ ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ ตัวนี้ครับก็เอาไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เป็น Apple Device นะครับ เช่น iPhone หรือว่าจะเป็น iPad นะฮะ หรือว่าเราจะมาเสียบ พี ซี ก็ได้ เพราะว่าตัวนี้เป็น ยู เอส บี สาม นะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยเสียบพอร์ต Lightning เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะครับ ก็ขอบอกกันเลยครับว่าคุณคนที่ซื้ออุปกรณ์เช่น iPad มานะครับ แล้วทีนี้ความจุที่เราเลือกตอนแรกเช่นเป็น สามสิบสอง กิก พอเราใช้ไปใช้มานะครับ เออจะไม่พอแล้ว ทีนี้ทำไงล่ะ เราจะไปขายเครื่องแล้วก็ซื้อเครื่องใหม่ อัพเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ก็เป็นเรื่องยากนะครับ ตัวนี้นะครับก็มาตอบโจทย์ตรงนั้นเลย เราสามารถเสียบเข้าไปในพอร์ต Lightning นะครับ แล้วก็มีความจุเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงเรามาดูกันชัดๆกันดีกว่าครับ ด้านหน้าของตัวกล่องนะครับ ตัวนี้ด้านทางด้านซ้ายบนก็เขียนไว้เลยครับว่า ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ลงมาด้านล่างก็เขียนชื่อรุ่นไว้ครับว่า iXpand Flash Drive นะครับ ตัวที่ผมได้มานะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด สามสิบสอง กิกนะครับ รองรับทั้ง iPhone iPad นะครับ แล้วก็ พี ซี นะครับ ตามรูปข้างล่างนี้เลย ด้านล่างก็จะเป็นตัว Product นะฮะ มาดูตัว Product กันเลยดีกว่านะครับ ตรงด้าน ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นผิวจะเป็นโลหะนะครับ ส่วนทางด้านท้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยาง วัสดุเป็นยางนะครับ สามารถจิกๆลงไปได้นะครับ สามารถอ้าได้ประมาณประมาณนี้นะฮะ ก็ตึงมือแล้วนะครับ แล้วก็เสียบเข้าพอร์ต Lightning ได้เลยครับมาเริ่มทดสอบการใช้งานจริงกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลย เราก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันครับ จากทาง SanDisk ชื่อว่า iXpand Drive นะครับ พอโหลดมาเสร็จครับ ก็เสียบเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ตอนนี้เราเสียบไปแล้วนะครับ เขาก็จะถามว่าจะอนุญาตหรือเปล่า เราก็อนุญาตนะครับ เข้าแอปพลิเคชันมาเลยครับ ตอนนี้นะครับ ก็เข้าแอปพลิเคชันมาแล้ว สำหรับคนที่ยังสงสัยนะครับ ว่าแอปพลิเคชันนี้ใช้ยังไง ก็ take a tour ไปได้เลยนะฮะ ตัวนี้ แล้วเขาจะถามว่าต้องการจะ Auto Backup หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ผมไม่ต้องการนะครับ ในแอปพลิเคชันนะครับ หน้าแรกเลยนะครับ ก็จะมีหัวข้อให้เลือก ตัวนี้ก็จะเป็นหัวข้อการ Backup นะครับ ถ้าเราต้องการ Backup รูปภาพนะครับ เราเพียงแค่กด Backup Now นะครับ เท่านี้นะครับ รูปภาพในเครื่องของเราก็จะเข้าไปอยู่ใน iXpand Drive ทันทีเลยนะครับ ก็จะมี Backup รูปภาพจาก Facebook Instagram นะครับ แล้วก็จะมี Backup Contact List นะฮะ แล้วก็มี Stat นะก็หมดแล้วนะฮะ ด้านล่างครับก็จะมีหัวข้อการ Copy ไฟล์นะครับ ถ้าเราก็ต้องการ Copy ไฟล์จากโทรศัพท์ไปหา iXpand นะครับ ก็กดตัวนี้นะครับ ถ้าเราต้องการ Copy จาก iXpand กลับมานะครับ ก็กดที่นี่เลยนะครับ ในด้านบนนะครับเขาก็จะแบ่งมาหัวข้อนะครับ มีทั้งรูปภาพ วิดีโอ เพลงนะฮะ แล้วก็เข้าเป็นไฟล์ธรรมดานะครับ ก็เรียกได้ว่าครบครันนะครับ การวิวไฟล์นะครับ ต้องการดูไฟล์แบบไหนนะครับ เขาก็จะให้เลือกเลยนะครับ ไฟล์รูปภาพวิดีโอ หรือว่าด้านบนนะครับ เราก็เลือกได้ว่าเราต้องการดูในหัวข้อของ iXpand หรือว่าจะดูในหัวข้อของ iPhone นะครับ ด้านล่างครับ Backup and Restore ตัวนี้นะครับ ถ้าเราต้องการ Backup รูปภาพนะครับ แบบง่ายๆ ก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับ Backup Social Media Backup Contact นะครับ ก็มีให้ใช้ ในหน้า Setting ทางด้านขวาบนนะครับ มีอะไรบ้าง อันแรกก็จะเป็น Help นะครับ About ครับ แล้วก็ Drive Name นะครับ ตัวนี้เราสามารถตั้งชื่อได้นะครับ ลงมาด้านล่างก็จะมี Clear Cache นะครับ ในกรณีที่เรามีรูปใน Cache เยอะแล้ว เราต้องการจะเคลียร์นะครับ ก็กดเคลียร์ได้เลย Security ครับ รักษารหัสความปลอดภัยก่อนเข้าแอปพลิเคชันครับ ตัวนี้เราก็สามารถเปิดได้นะครับ หลังจากดูฟังก์ชันการใช้งานไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาทดสอบการ Copy ไฟล์กันเลยดีกว่านะครับ เข้าหัวข้อ Copy ครับ Copy Photo from Phone นะครับ เลือกรูปนี้แล้วกัน เลือก Copy ครับ หลังจากเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็สามารถ create new folder ได้นะครับ ถ้าเราต้องการจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ แต่ในที่นี้ผม Copy มาอยู่ใน Photo ละกัน แล้วก็ Copy here ครับ อ๋อ ผมได้ Copy มาแล้วนะครับ แล้วก็ทับได้เลยครับ Overwrite ไปเลย เท่านี้เองนะครับ ก็ Copy เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้งานง่ายมาก ตัวเครื่องก็จะถามว่าต้องการจะลบรูปออกจากตัวสมาร์ทโฟนของเราหรือเปล่า แต่ที่นี้ผมไม่ต้องการลบนะฮะ ต่อมามาทดสอบการดูไฟล์นะครับ ผ่านตัว iXpand นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่ใน iXpand นะครับ เลือกหัวข้อวิดีโอแล้วกัน ลองดูกันเลยครับ ก็สามารถสตรีมมิ่งไฟล์ได้อย่างสบายๆเลยนะฮะ ทีนี้เรามา test speed กันนะครับ แอปพลิเคชันที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นแอปพลิเคชัน Atto นะครับ เลือกได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Total Length ตัวนี้เราก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก เมกะไบต์นะครับ เริ่มกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผลทดสอบก็ออกมาแล้วนะครับ ความเร็วในการเขียนครับจะอยู่ที่ สี่สิบแปด เมกะไบต์ per sec นะครับ ส่วนขาอ่านครับจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า เมกะไบต์ per sec ครับ แอปพลิเคชันนะครับที่มีแถมมาให้นะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า SanDisk Secure Access Vault ครับ ตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับการเข้ารหัสไฟล์นะครับ SanDisk iXpand Flash Drive ตัวนี้นะครับ ก็แน่นอนครับว่ามันเหมาะสำหรับคนที่มี Apple Device นะครับ สามารถโยนไฟล์ได้โดยง่ายเลยนะครับ แล้วก็โยนไฟล์เสร็จเราก็มาเสียบคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยถือว่าใช้งานง่ายจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับน้ำหนัก ถามว่าเบาไหม ผมบอกเลยว่าเบามากครับ ผมจะโยนให้ดูนะครับ เบาจริงๆนะครับ เบากว่าแฟลชไดรฟ์ปกติด้วยนะฮะ คนที่สนใจตัวนี้นะครับ ราคานะครับ ตรงนี้ราคาในเมืองไทยยังไม่ออกมานะครับ เพราะว่าเมืองไทยจะขายประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ส่วนราคาเมืองนอกนะครับ เท่าที่ผมเช็คมาจะอยู่ที่ หกสิบเก้า เหรียญนะครับ ก็ราคาประมาณ สองพัน บาท แต่ว่ามาในถึงเมืองไทยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าราคาจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ลองติดตามกันดูนะครับ วันนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณทาง SanDisk ประเทศไทยมากๆครับ ที่ส่งของดีๆอย่างนี้มาให้เราได้รีวิว วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZoneTV ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระไอที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ